ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิปเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงเลือกดูตรงคำอธิบายคลิปกดเข้าไปจะเป็น playlist มาเลือกดูได้ทุก EP เลยนะครับผม เดี๋ยว EP นี้จะพามาใส่ รูปภาพนะครับในเกม Rust นะ มาแล้วระวังกล่องเยอะๆเงี้ย ถ้าเราไม่ใส่รูปหรือว่าไม่ทำสัญลักษณ์ไว้มันก็จะลืมนะ ให้ครับ small นะฮะ นะครับมันเลย กล่องด้านบนเนี่ยถ้าเราวางเนี่ยให้เราวาง มุมหัวบนนะครับ แบบนี้เพราะเวลาเราหยิบของกล่องเนี่ยเราจะได้แบบหยิบง่ายๆนะครับไม่ติดป้ายนะ นี่ ถ้ากล่องฝั่งด้านล่างเราวางชิดด้านล่างครับ ด้านล่างแบบนี้ วิธีใส่นะครับ ก็ไปที่ลอกรูปภาพในอินเทอร์เน็ตมานะ จะเป็นลิงก์นี้ลิงก์ rustlab.com นะลิงก์นี้ผมจะแถมแปะไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับเรามาตรงนี้แล้วให้มาเรามาตรงคำว่า skin นะหรือเราสามารถที่จะ search ค้นหา item ได้เลยนะ อันนี้ผมจะใส่คำว่า skin ก็ลองดูว่า skin ไหนที่มันสวยและที่เราชอบนะฮะถ้าอยากจะเอาเป็น เสื้อเกราะหรือว่าปืนก็เลือกได้เลยนะครับปืนก่อนนะครับเป็นอาวุธเนาะเอาปืนตัวนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ มาคลิกขวาแล้วก็คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับ ไม่ใช่คัดลอกรูปภาพนะให้เราคัดลอกที่อยู่รูปภาพ คัดลอกแล้วก็พับจอเข้ามาที่เกมต่อนะฮะให้หัน หน้าจอไปตรงที่ป้ายที่เราต้องการใส่หลังจากนั้นกด enter กดทับทับ sil เว้นวรรคแล้วก็กด Ctrl V วาง link address ที่เราก๊อปมาแล้วก็กด enter แบบนี้นะ รูปภาพที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นี้ก็จะไปติดอยู่ตรงป้ายแล้วนะครับ จะไปก๊อปลิงก์รูปอะไรมาก็ได้นะครับผมแต่ต้องใส่ป้ายเล็กๆอย่างนี้นะ ทีนี้ปืนได้ละเอาเป็นเสื้อ ผ้า ทำเหมือนกันนะ พวกเสื้อพวกเกราะใส่กล่องนี้ ทับ SIL Ctrl เว้นวรรค Ctrl V กด Enter เห็นไหมก็จะได้ผ้ามาละ จะประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับการที่จะใส่รูปแบบนี้ได้ต้องเป็นเซิร์ฟ mod นะครับเซิร์ฟ mod ที่เขารองรับนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟ Official ปกติจะใส่รูปแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ